เมื่อสองพี่น้องฝาแฝดที่นิสัยต่างกันสุดขั้วดันมาตกหลุมรักผู้ชายคนเดียวกันจนเกิดความแตกหักระหว่างพี่น้องและเป็นจุดเริ่มต้นของคดีอาชญากรรมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะอยู่กับเรา PANDORA วันนี้เราก็จะมาสปอยหนังแนวดราม่าอย่าง Do Patti ก่อนจะไปรับชมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะเรื่องราวจะสนุกและน่าติดตามแค่ไหนก็เชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เปิดฉากมาที่หนุ่มสาวคู่หนึ่งร้อนรมมาตามอากาศฝ่ายหญิงกรีดร้องขอความช่วยเหลือสุดเสียงท่ามกลางความตื่นตระหนกของผู้คนที่มามุงดูในวินาทีชีวิตโชคดีที่ร่มไปติดกับใต้สะพานทำให้ทั้งคู่รอดชีวิตมาได้ฝ่ายหญิงตกอยู่ในอาการหวาดกลัวซึ่งเธอคนนี้มีชื่อว่าโสมยาเธอให้การกับตำรวจว่ารูปสูตรผู้เป็นสามีที่อยู่บนร่มด้วยกันนั้นพยายามฆ่าเธอแต่รูปก็ปฏิเสธเสียงแข็งว่าเขาไม่ได้ทำ ย้อนกลับไปเมื่อสามเดือนที่แล้ววีเจตำรวจหญิงที่เพิ่งย้ายมาประจำการณเมืองนี้เธอเป็นคนซื่อตรงเด็ดขาดรักความยุติธรรมยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดทำตามกฎอย่างเคร่งครัดแม้แต่พี่ชายแท้ๆเธอยังเตะเข้าคุกมาแล้วแถมเธอยังมีพ่อเป็นผู้พิพากษาและมีแม่เป็นทนายเรียกได้ว่าเป็นตำรวจโดยจิตวิญญาณเลยทีเดียวในคืนแรกก็มีสายโทรเข้ามาแจ้งความว่ามีการทะเลาะวิวาทในครอบครัววีเจรีบมุ่งหน้าไปที่เกิดเหตุทันทีแต่เมื่อมาถึงปรากฏว่ามันคือบ้านของรูปสูตรและสมยาชายหญิงบนร่มร้อนเมื่อตอนต้นเรื่องทั้งคู่เป็นสามีภรรยากันสมยาผู้เป็นภรรยาปฏิเสธว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเธอสบายดีถึงแม้สภาพเธอจะดูไม่จืดเลยทำให้วีเจไม่เชื่อรุ่งเช้าเธอแอบตามสมยาไปที่ร้านนั่นทำให้เธอประหลาดใจพอได้รู้ว่าสมยามีฝาแฝดระหว่างเดินออกมาจากร้านผู้หญิงคนหนึ่งก็เดินเข้ามาบอกว่าเมื่อคืนเธอนี่แหละเป็นคนโทรแจ้งเหตุเองจากนั้นเธอก็เล่าให้วีเจฟังว่าชื่อของเธอคือมาจิเธอเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงให้คู่แฝดตั้งแต่ห้าขวบพอเวลาผ่านไปสามปีแม่ของทั้งคู่ก็เสียมาจิเลยได้กลายเป็นแม่บุญธรรมของทั้งคู่ทั้งสองเสียใจกับการจากไปของแม่มากถึงทั้งสองจะหน้าตาเหมือนกันมากแค่ไหนแต่นิสัยกลับต่างกันราวฟ้ากับเหวสมยาพี่สาวนั้นมีนิสัยอ่อนหวานเรียบร้อยเจ้าน้ำตาและร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงขี้โรคเลยมักได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษส่วนชัยลีน้องสาวนั้นกลับเป็นคนแข็งกร้าวปากแซบไม่ยอมคนแถมร่างกายแข็งแรงมากๆทำให้เธอมักอิจฉาสมยาที่ถูกเอาใจใส่อย่างดีครั้งหนึ่งเธอโกรธมากจนแอบตัดผมสมยาเธอคิดว่าสมยาชอบดราม่าบีบน้ำตาทุกคนรักแต่สมยาไม่มีใครรักเธอเลยการกระทำในครั้งนี้ทำให้ชัยลีถูกส่งตัวไปอยู่โรงเรียนประจำแต่เธอก็ยังโทษว่าเป็นความผิดของสมยาและครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอแพ้จากนั้นทั้งสองก็ได้แยกกันไม่นานพ่อของทั้งคู่ก็เสีย นั่นยิ่งทำให้สุขภาพจิตของสมยาแย่ลง เธอต้องได้กินยาตลอดเวลา แถมยังกลัวความสูงมากๆ ส่วนชัยลีก็ไม่เคยกลับมาเหยียบบ้านหลังนี้อีกเลย เวลาผ่านล่วงเลยไป จนโสมยาเติบโตเป็นสาวสะพรั่ง เธอได้พบกับรูปสูตรหนุ่มหล่อพอรวย นิสัยแบดบอย เขาเป็นเจ้าของกิจการร่มร่อน เขาพาเธอร่อนเหินฟ้า ถึงแม้เธอจะกลัวความสูงแค่ไหน แต่ก็ได้รูปคอยปลอบใจ จนเธอได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ แบบที่ไม่เคยเจอมาก่อน ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ค่อยๆลึกซึ้งขึ้น จนกระทั่งชัยลี น้องสาวฝาแฝดกลับมาเยือน เธอมาพร้อมกับลูกสาวแซ่บเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ เธอเข้ามาทักทายสมยาและแม่บุญธรรมบังเอิญรูฟอยู่ตรงนั้นด้วย เขาเลยแนะนำตัวว่าเขาเป็นเพื่อนสมยา ชัยลีและรูฟคุยกันถูกคอ เหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่าง การกลับมาของชัยลีครั้งนี้ เธอมาเพื่อแย่งทุกอย่างจากสมยา ด้วยความที่รูฟเป็นคนชอบความท้าทาย ชอบผจญภัย เขาเลยรู้สึกชอบชัยลีเอามากๆ เพราะเธอนั้นตรงสเปคเขาทุกอย่าง หลังจากนั้นทั้งรูฟและชัยลีก็เริ่มสานสัมพันธ์อย่างลึกซึ้ง ทั้งคู่ทำอะไรห่ำๆด้วยกันอย่างสุดเหวี่ยงพวกเขามีความสุขกันมาก หวานซึ้งกันต่อหน้าต่อตาสมยา สมยาก็ได้แต่นั่งร้องไห้ กล้ำกลืนฝืนทนอยู่คนเดียว จนวันเวลาผ่านไป คืนหนึ่ง ขณะที่รูปนั่งคุยธุรกิจกับรัฐมนตรี เพื่ออนุมัติโครงการ ห้าสิบ ล้านรูปี ชัยลีที่ปาร์ตี้อยู่ในบ้าน ก็เดินเมาแอ ออกไปชวนรูปเข้ามาสนุกด้วยกัน รูปเลยต้องเข้าไปจัดการให้เธอสงบ แต่เธอกลับทำกริยาไม่งามต่อหน้ารัฐมนตรี จนรูปโดนปฏิเสธการเซ็นสัญญา เมื่อเขากลับเข้าไปในบ้าน ชัยลีก็เมาไม่ได้สติ แถมยังทำตัวหยาบคาย ต่างกับสมยาที่ไม่ดื่ม และดูแลแขกในบ้านเป็นอย่างดี ทำให้เขาเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเลือกถูกคนไหม คืนนั้นพอกลับถึงบ้าน เขาโดนพ่อด่ายับ ถ้ายังอยากทำธุรกิจต่อ แกต้องเลิกทำตัวทะเลถลายแล้วหาผู้หญิงดีๆมาแต่งงานซะ ทำให้รูปโมโหหนักมากวันต่อมาเขารีบนัดสมยาออกมาเจอ เขาพาเธอร่อนรม คอยอยู่ข้างๆเธออย่างอบอุ่น สุดท้ายก็ทำในสิ่งที่สมยาไม่เคยคาดคิดมาก่อน เขาขอเธอแต่งงาน ทำเอาสมยาอึ้งหนักมาก เพราะเธอไม่ใช่สาวในสเปคเขาสักหน่อย เขาเลยบอกว่าเวลาได้อยู่กับเธอ เขารู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน ชีวิตที่ผจญภัยมากเกินไป อาจทำให้หัวใจวายก็ได้ แน่นอนว่าสมยาตอบตกลง เพราะเธอเองก็รักเขาสุดใจ ส่วนชัยลีนั้นเธอตอบแทนแฟนเก่าโดยการยกกล้วยให้สองลูก ก่อนตัดใจ เธอบอกกับเขาว่าจริงๆ เธอแค่ไม่อยากแพ้สมยา เลยมาคบกับเขา เขาจึงตอบกลับไปว่า ถ้าคุณมองความสัมพันธ์เป็นเกม ก็เรียนรู้ที่จะแพ้ซะ ถึงแม้จะพูดแบบนั้น ในใจเธอก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ในงานแต่ง ชัยลีก็ยังคงไม่ยอมแพ้ เธอโผล่มาในลุคสุดแซ่บ แต่ที่ทำให้คนทั้งงานตะลึงคือ ชุดที่เธอใส่นั้นเหมือนกับเจ้าสาวทุกประการ เรียกได้ว่าแยกไม่ออกเลยว่าใครเป็นเจ้าสาวตัวจริง ทำเอาสมยาจุกอก ไม่เพียงเท่านั้น ชัยลียังแอบสลับตัวเข้าห้องหอกับเจ้าบ่าวอีก สมยาที่รู้เรื่อง เธอรีบไปเคาะประตูอย่างร้อนใจ ชัยลีในชุดนอนลูกไม้สุดเซ็กซี่เดินมาเปิดประตูให้เธอบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราแค่พูดคุยกันทำให้สมยาสติแตกพร้อมกับสั่งให้ชัยลีอยู่ห่างๆจากเธอและสามีซะหลังจากแต่งงานไม่กี่เดือนรูปก็เริ่มเปลี่ยนไปเขาหงุดหงิดและก้าวร้าวมากขึ้นพอธุรกิจขาดทุนแล้วเริ่มทำร้ายร่างกายสมยาแต่ตัวสมยานั้นไม่ยอมปริปากพูดสักคำเธอจะทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาความสัมพันธ์ไว้เธอเองก็ไม่อยากยอมแพ้ชัยลีเหมือนกันเรื่องราวทั้งหมดนี้ถูกเล่าผ่านแม่บุญธรรมให้วีเจตำรวจหญิงฟังวีเจเลยบอกให้แม่ไปหาหลักฐานมาไม่งั้นเธอก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะสมยาเองก็ไม่ยอมพูดทางด้านของบ้านสมยาก็มีตัวปัญหาอย่างชัยลีเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยเพราะดูเป็นคนชวนเธอมาเองถึงสมยาจะไม่พอใจแต่ก็ขัดอะไรไม่ได้ดูเริ่มเผยท่าแท้ออกมาเรื่อยๆพอสมยาทำอะไรขัดหูขัดตาเขาก็จะตะคอกใส่และทำร้ายร่างกายเธออย่างเลือดเย็นซึ่งมีแม่บุญธรรมคอยแอบถ่ายวิดีโอเก็บไว้เป็นหลักฐานวีเจเองก็เข้ามาคุยกับสมยาตรงๆว่าทำไมไม่ยอมไปแจ้งความสมยาก็เอาแต่พูดว่าทุกคนไม่รู้หรอกว่าสามีฉันรักฉันมากแค่ไหนไม่นานรู้ก็พาสมยามาโวยวายถึงสถานีตำรวจเขาหาว่าวีเจเข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตครอบครัวแล้วกูเรื่องว่าเขาทำร้ายร่างกายสมยาวีเจเลยบอกให้สมยาพูดความจริงออกมาแต่เธอก็ยังคงปฏิเสธเหมือนเดิมรูปขู่ผู้บังคับบัญชาวีเจว่าถ้าเธอยังไม่หยุดยุ่งเรื่องครอบครัวเขาเรื่องนี้ถึงหูพ่อเขาแน่ซึ่งใครๆก็รู้ว่าพ่อเขานั้นมีอำนาจแค่ไหนในช่วงเวลาปกติรูปหยอกล้อเล่นกับสมยาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคนภายนอกนั้นคิดว่าทั้งคู่รักกันหวานชื่นรวมถึงชัยลีด้วยยิ่งนับวันดูเหมือนว่าแบดบอยอย่างรูปจะเบื่อสมยามากขึ้นเรื่อยๆทำให้เขาแอบมองแอบเสียดายชัยลีอยู่ตลอดจนสมยาทนไม่ไหวเธอไล่ชัยลีไปอยู่ที่อื่นอย่ามายุ่งกับรักของเธอชัยลีก็สนองความต้องการเธอย้ายไปจัดการร้านคาเฟ่กับแม่บุญธรรมในบ้านจึงเหลือแค่สองสามีภรรยาทุกครั้งที่สมยาบอกรูปว่าอยากมีลูกเขาก็จะโมโหตลอดครั้งนี้ก็เช่นกันมันต่างออกไปตรงที่สมยาเธอก็เริ่มทนไม่ไหวเพราะเธออยากมีลูกมากจริงๆทำให้ทั้งคู่เริ่มมีปากเสียงกันจนรูปรำคาญมากเขาพูดออกมาว่าเขาแต่งงานผิดคนเขาน่าจะแต่งกับชัยลีซะมากกว่านั่นทำให้สมยาโมโหสุดขีดจนเธอเผลอพูดออกไปว่าเขาน่ะได้อะไรมาง่ายๆแค่พอยกธุรกิจให้ยังดูแลไม่ได้เลยเมื่อได้ยินอย่างนั้นความอดทนของรูปก็หมดลงเขาลงมือทำร้ายร่างกายเธออย่างโหดเหี้ยมไร้ซึ่งความปราณีทั้งทั้งที่รู้ว่าร่างกายเธอไม่ค่อยแข็งแรงเขาผลักเธอกลิ้งลงบันไดอย่างเลือดเย็นสภาพสมยาตอนนี้แทบปางตายพอเขาเห็นแบบนั้นเขาก็รีบวิ่งลงมาหาเธอพร้อมกับบอกว่าทำไมถึงทำแบบนี้คุณไม่รู้หรอว่าตอนผมโกรธมันน่ากลัวแค่ไหนทำไมถึงทำให้ผมโกรธล่ะเห็นไหมว่าเจ็บขนาดไหนพร้อมกับเดินจากไป สุดท้ายเขาก็ไม่เคยคิดว่าเป็นฝ่ายผิดเลยสมยาก็ได้แต่ร้องไห้สะอื้นกับตัวเองสภาพจิตใจเธอตอนนี้มันแหลกสลายไปแล้ววีเจและกาโตสตำรวจผู้ติดตามที่บังเอิญเดินผ่านมาเจอสมยาก็รู้ได้ทันทีว่าถ้าปล่อยเธอไว้แบบนี้เธอไม่รอดแน่วีเจนั้นต้องทำอะไรสักอย่างแล้วกาโตเลยบอกว่ารูปนั้นเดิมทีก็มีเรื่องอื้อฉาวอยู่หลายเรื่องเขาเคยมีคดีทำร้ายร่างกายพยายามฆ่าที่รุนแรงมากวีเจเลยเดินหน้าไปหาเบาะแสของคดีเมื่อเดินทางไปถึงบาร์เธอก็ถูกเพื่อนๆของรูปขู่แต่เธอก็ได้หากลัวไม่เพราะเธอนั้นใจเด็ดกว่าใครทางด้านของแม่บุญธรรมเมื่อรู้ว่าสมยาโดนทำร้ายปางตายเธอก็ตรงดิ่งเข้าไปขู่รูปว่าจะแจ้งความจับเขารูปเองไม่กลัวอยู่แล้วแถมเขายังขู่กลับว่าเขาจะบอกตำรวจเหมือนกันว่าสมยานั้นป่วยทางจิตต้องกินยาตลอดเวลาทั้งยาแก้เครียดยาแก้ซึมเศร้าและยาสารพัดสิ่งที่นี้ก็จะได้รู้กันว่าสามีอย่างเขาต้องทนอยู่กับภรรยาบ้าแค่ไหนบางทีตำรวจอาจจะเห็นใจเขาด้วยซ้ำวันนี้ชัยลีมาเอาของที่ร้านคาเฟ่แล้วได้เห็นสภาพสมยาเธอตกใจมากแล้วถามไปว่าทำไมไม่เลิกกับเขาแต่สมยาไม่ตอบอะไรชัยลีเลยไม่สนใจอยากทำอะไรก็เชิญตกกลางคืนรูปให้ชัยลีพาไปหาวีเจเขาเข้าไปขู่ตำรวจหญิงที่เขามายุ่งวุ่นวายกับคดีเก่าของเขาเขาถามเธอไปว่าคิดจะจับผมเข้าคุกนั้นมันไม่ง่ายหรอกรู้ไหมว่าพ่อผมเป็นใครเธอเลยยียนกวนกลับไปว่าคุณรู้ว่าพ่อคุณเป็นใครก็ดีแล้วนี่ทำให้เขาโมโหมากจะพุ่งเข้าไปทำร้ายร่างกายเธอแต่เธอก็สวนกลับพร้อมกับสั่งว่าอย่ามาล้ำเส้นกันพอกลับมาถึงรถชัยลีที่เห็นอาการโมโหของเขาเธอก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่วะทำไมโมโหได้บ่อยขนาดนี้เธอเลยถามเขาอีกรอบว่าแน่ใจนะว่าคุณไม่ได้ตีสมยาเขาก็ปฏิเสธก็บอกแล้วไงว่าเธอตกบันไดเขาบอกอีกว่าสมยานั้นชอบทำให้เขาโมโหจากนั้นก็ดราม่าเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยซึ่งชัยลีก็เข้าใจหัวอกเขาดีเธอได้แต่ปลอบใจเขารุ่งเช้าวีเจก็ดำเนินการเรียกทั้งรูปและสมยามาสอบสวนสมยาก็ยังคงพูดเหมือนเดิมพวกเรารักกันดีและเรากำลังจะมีลูกกันพอกลับถึงบ้านรูปเก่าขอบคุณสมยาที่ช่วยปกป้องเขาเธอเลยขอสิ่งตอบแทนเป็นการพาเธอไปร่อนร่มเธออยากสัมผัสความรู้สึกนั้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้เธอพูดด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยจนรูปเริ่มกลัวเขารับปากจะพาเธอไปร่อนหลังจบเทศกาลโฮลีเมื่อเทศกาลโฮลีมาถึงรูปก็เข้าไปหาชัยลีอย่างชัดเจนใจเขาตอนนี้ไม่เอาสมยาแล้วระหว่างที่ทั้งสองเต้นอยู่ด้วยกันสมยาก็เข้ามาชวนรูปไปร่อนรมกันตอนนี้เลยเขาเลยจำใจต้องไปอย่างไม่เต็มใจนักส่วนแม่บุญธรรมก็เรียกให้วีเจที่จับตาดูสมยาอยู่ตลอดออกมาหาเพราะเธอได้หลักฐานว่าชัยลีคบกับรูปแล้วแต่หลักฐานที่มีนั้นมันก็ไม่เพียงพอขณะนั้นเองสมยาก็โทรมาหาแม่ด้วยน้ำเสียงที่หวาดกลัว เธออยู่ที่จุดชมวิว พอวีเจได้ยินอย่างนั้น เธอก็รีบตรงดิ่งไปที่นั่นทันที ผู้คนมามุงดูอย่างเนืองแน่น สมยาและรูปที่อยู่บนร่มร่อนกำลังตกอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงตาย สมยากรีดร้องขอชีวิต สุดท้ายโชคชะตาก็เข้าข้าง ร่มไปติดอยู่ตรงใต้สะพาน ทั้งคู่จึงได้รับการช่วยเหลือ สมยาเธอตกอยู่ในอาการหวาดผวา ส่วนรูปเขาก็งุนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาได้แต่แหกปากโวยวาย วันนี้มันเกิดอะไรขึ้น ทันทีที่วีเจเห็นเหตุการณ์ เธอก็รีบเข้าไปช่วยสมยา พร้อมกับพุ่งไปตบหน้ารูปให้สงบสติอารมณ์ เมื่อมาถึงสถานีตำรวจ สมยาให้ปากคำว่ารูปพยายามจะฆ่าเธอวีเจไม่รอช้า เธอจะดำเนินการสู้คดีให้ถึงที่สุดแม้ผู้บังคับบัญชาจะไม่เอาด้วย แต่เธอก็จะสู้ด้วยตัวเอง ไม่นานพ่อของรูปก็มาถึงสถานีตำรวจ พร้อมกับพรรคพวกของเขา ทำให้เขายิ้มออกมา เขาเย้ยว่าแค่ดีดนิ้ว เขาก็ออกจากคุกได้แล้วเมื่อวันตัดสินคดีมาถึง วีเจได้เป็นทนายให้ฝ่ายสมยา เธอสู้สุดใจเพื่อให้ชนะคดี เธอนำประวัติการรักษาของสมยาที่โดนทำร้ายร่างกาย ยื่นต่อศาล พร้อมทั้งบอกว่ามีครั้งหนึ่ง เขาทำร้ายสมยาจนตกบันไดอยู่ในสภาพปางตาย ทนายฝ่ายรูปแย้งทันทีว่าเธอตกบันไดลงมาเอง จนผู้พิพากษาต้องตักเตือนว่าอย่าพูดแทรก รูปเองก็ยังคงปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำอะไร ส่วนสมยาเธอเล่าเหตุการณ์วันเกิดเหตุต่อศาลว่าวันนั้นเธอขึ้นไปร่อนร่มกับเขาเพื่อหวังจะปรับความเข้าใจกัน แต่แล้วก็มาทะเลาะกันเรื่องลูก เขาโกรธมากจนปลดสายรัดเธอออก รูปรีบแย้งขึ้นมาทันทีว่าสมยาโกหก ตอนนี้เขาโมโหจนแทบจะคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ทำเอาทนายฝ่ายเขากุมขมับ เหมือนฝั่งสมยาจะนำอยู่หนึ่งก้าว ทนายฝ่ายรูปเลยต้องงัดไม้เด็ดมาสู้ เขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา เพราะที่ผ่านมาถ้ามีการทำร้ายร่างกายจริง ทำไมเธอถึงไม่เคยไปแจ้งความเลยล่ะ แสดงว่ามันไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นไง และเขาก็ได้ยื่นหลักฐานสำคัญต่อศาล อาจทำให้คดีพลิกไปอีกทางเลย หลักฐานนั้นคือใบสั่งยาทางจิตเวช ทุกคนจึงได้รู้ว่าสมยามีความผิดปกติทางจิต รูปเล่าเสริมอีกว่าเขาเพิ่งรู้ว่าสุขภาพจิตของสมยามีปัญหาก่อนหลังแต่งงานไปแล้ว เธอซึมเศร้าอย่างรุนแรง ต้องกินยาตลอดเวลา โรคนี้ทำให้เธอร้องไห้โดยไม่มีสาเหตุ ชอบบิดเบือน ประสาทหลอน มีความคิดจะฆ่าตัวตาย เขานั้นเหนื่อยมาก กับการที่ต้องรับมือกับเรื่องเหล่านี้ เหมือนตกนรกทั้งเป็น และเธอก็ไม่ได้เพิ่งป่วยตอนนี้เธอเป็นมาตั้งแต่แปดขวบแล้ว ตอนที่เธอเสียแม่ไป แถมเขายังพูดหวานล้อมให้สมยาใจอ่อนอีก ทำให้ผู้พิพากษาถึงกับคิดหนัก และนัดให้การอีกครั้งในสัปดาห์หน้า ชัยลีก็โดนหมายเรียกให้ไปขึ้นศาลด้วย เมื่อวันให้การมาถึงชัยลีก็มาให้การตามหมายเรียกเธอให้การแบบสาว fierce ว่าเธอไม่รู้ไม่เห็นไม่อยากเข้าไปยุ่งวีเจเลยถามจีว่าที่เธอเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเดียวกับรูปและโสมยาพยายามแทรกแซงเข้ามาในความสัมพันธ์เพราะเธอกลับมาคบกับรูปใช่ไหมรูปเลยตอบขึ้นมาแทนว่าเขาแค่อยากให้ชัยลีช่วยรับมือกับโสมยาแค่นั้นเองวีเจให้รูปเป็นฝ่ายเล่าบ้างว่าในวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเขาเล่าว่าตอนอยู่บนร่มอยู่ดีๆสมยาก็ปลดสายรัดตัวเองออกมาแล้วก็ร้องเสียงดังจริงๆเธออาจจะพยายามฆ่าผมมากกว่าเพราะเธอคงโกรธที่ผมกับชัยลีเริ่มกลับมาสนิทกันอีกครั้งวีเจเลยตอบกลับไปว่าคุณจำไม่ได้หรอคุณเป็นคนบอกเองว่าสมยากลัวความสูงแล้วเธอจะกล้าปลดสายรัดตัวเองได้ยังไงทำเอาฝ่ายรูปช็อกไปเลยวีเจเบิกตัวพยานที่เห็นเหตุการณ์และบันทึกวิดีโอไว้ได้ทุกคนต่างให้การเป็นเสียงเดียวกันว่าสมยากรีดร้องขอความช่วยเหลือเธอดูหวาดกลัวมากๆวีเจพูดเสริมขึ้นมาอีกว่ารูปนั้นยังมีคดีเก่าที่พยายามฆ่าอีกคดีเขาทิ้งคู่กรณีไว้ในสภาพปางตายเมื่อพิจารณาหลักฐานและคำให้การศาลได้พิพากษาให้รูปมีความผิดเขาถูกพิพากษาให้จำคุกเป็นเวลา สิบบวกสาม ปีในข้อหาพยายามฆ่าและใช้ความรุนแรงในครอบครัวในที่สุดฝ่ายสมยาก็ชนะคดีเธอร้องไห้ออกมาด้วยความโล่งใจวีเจเธอทำสำเร็จทว่าก่อนจากไปชัยลีก็ได้หันกลับมายิ้มอย่างมีเลสไนทำให้วีเจ เริ่มครุ่นคิดอะไรบางอย่างหลังจากประสบความสำเร็จในคดีอันหนักอึ้งกาโตสก็มาแสดงความยินดีที่เธอสามารถชนะคดีอันซับซ้อนได้อย่างง่ายดายทำให้เธอฉุกคิดบางอย่างเธอคิดไม่ตกจริงๆทุกอย่างมาดูลงล็อกไปหมดทั้งพยานหลักฐานมันดูสมบูรณ์แบบเกินไปเธอจึงเริ่มขุดคุยคดีนี้อย่างละเอียดอีกครั้งเธอสั่งให้กาโตสไปเอาไฟล์กล้องวงจรปิดจากวันเทศกาลโฮลีมาให้หมดวีเจไปหาชัยลีถึงที่บ้านเธอพยายามเค้นหาความจริงเธอถามชัยลีไปว่ารูปเคยทำร้ายสมยาจริงๆใช่ไหมคุณรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าสมยาเล่นละครและชอบโกหกชัยลีตอบไปว่าเธอไม่เคยเห็นตรงๆว่าสมยาน่าจะโดนทำร้ายจริงเธอรู้แค่ว่าสมยาสามารถทำร้ายตัวเองได้แต่ทำคนอื่นไม่ได้ได้ยินแบบนั้นก็เหมือนวีเจจะได้คำตอบเธอเริ่มหาจุดเชื่อมโยงของทุกอย่างจากหลักฐานทั้งหมดที่รวบรวมมาทางด้านของชัยลีเธอร้องไห้แล้วถามกับแม่บุญธรรมว่านี่เราทำถูกแล้วใช่ไหมย้อนกลับไปก่อนวันเทศกาลโฮลีในตอนที่เธอแวะไปหาสมยาเธอกะจะเดินหนีออกมาแล้วแต่เธอเห็นว่าสมยานั้นแปลกไปเธอทุบมือตัวเองด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยชัยลีเลยรีบเข้าไปห้ามตอนนี้สมยาเหมือนคนเสียสติไปแล้วเธอเอาแต่พร่ำเพ้อบอกว่าฉันผิดเองเธอกลัวว่ารูปจะมาฆ่าตัวเองชัยลีเลยปลอบใจพี่สาวพร้อมกับชวนเธอมาอยู่ด้วยกันแต่ทันใดนั้นสมยาก็เพ้อขึ้นมาว่าเธอมีลูกสาวสองคนสมยาในตอนนี้คงหลอนจนแทบเสียสติไปแล้วชัยลีรู้ได้ทันทีว่าพี่สาวเธอต้องเจอกับเรื่องปวดใจแค่ไหน เธอค่อยๆ ปลอบโยนสมยา รูปจะต้องเข้าคุก เราจะส่งเขาไปเอง ทางด้านของวีเจ เธอเข้าไปสอบปากคำรูปอีกรอบ รูปเล่าอย่างไม่พอใจว่า ระหว่างทางไปจุดชมวิวโดดร่ม สมยาเธอลืมยาพ่น เลยกลับไปเอาในร้าน สองถึงสาม นาที ทันทีที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็เริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้ ความจริงในวันนั้น ระหว่างที่สมยาเข้าไปในร้าน เธอก็เล่นบทสลับตัวกับชัยลี ชัยลีสวมรอยเป็นสมยา ส่วนสมยาก็สวมรอยเป็นชัยลี คนที่อยู่บนร่มร่อนก็คือชัยลีนั่นเอง ระหว่างอยู่บนร่ม ชัยลีในคราบสมยาก็ได้ปลดสายรัดตัวเอง แล้วเริ่มแสดงละครกรีดร้องขอความช่วยเหลือ หลังจากนั้นในตอนตรวจร่างกายที่สอนอทั้งสองพี่น้องก็ขอเข้าห้องน้ำพร้อมกัน เพื่อสลับตัวคืน พอคิดได้แบบนั้นวีเจก็รีบบึ่งไปที่บ้านคู่แฝดทันที เธอบอกด้วยความโมโหว่า เธอจะเปิดโปงพวกเขาให้หมด ทุกคนต้องได้รู้ความจริง เชลีเลยถามกลับไปว่า เราต้องรอให้สมยาตายก่อนหรือไง ถ้าหวังพึ่งความยุติธรรม สมยาก็คงตายไปก่อนแล้ว ข้อหาเดียวที่จะลากรูปเข้าคุกได้ คือข้อหาพยายามฆ่า เธอเลยต้องทำแบบนี้ ฉันแค่ทำในสิ่งที่ฉันคิดว่าถูก คุณก็ทำในสิ่งที่คุณคิดว่าถูกเถอะ ทำเอาวีเจคิดหนัก ถึงจะอย่างนั้น เธอก็ได้อุทธรณ์คดีนี้ขึ้นมา พร้อมกับหลักฐานใหม่ ที่จะพลิกคดี เปิดโปงความจริง ก่อนที่จะได้มีการไต่สวน ชัยลีก็พูดขึ้นมาว่า ฉันมีความผิด จากนั้นเธอก็ก้าวเข้าคอกพยาน แล้วเริ่มพูดต่อ ฉันมีความผิดที่ทำให้แม่ตาย ย้อนกลับไปเมื่อห้าขวบ พ่อของคู่แฝดนั้นติดเหล้าหนักมาก ชอบใช้ความรุนแรงกับแม่อยู่ประจำ ในคืนหนึ่งพ่อพลั้งมือทำร้ายร่างกายแม่จนเสียชีวิต และมีศพยาที่เห็นเหตุการณ์ ลุงที่เป็นน้องชายพ่อ และชัยลีขอให้เธอปิดปากเงียบ เพราะไม่อยากให้พ่อต้องเข้าคุก วันนั้นเธอน่าจะพูดความจริงออกไป แต่การต่อสู้เพื่อตัวเองนั้นมันไม่ง่าย แม่ฉันสู้ไม่ได้ แต่วันนี้สมยาพี่สาวฉันกำลังสู้อยู่ และฉันภูมิใจในตัวเธอมาก ชัยลีหันไปขอร้องวีเจทั้งน้ำตา ว่าอย่าทำลายความตั้งใจของสมยาเลย จากนั้นวีเจก็ก้าวออกไปให้การ เธอกล่าวต่อหน้าศาลว่า เราถูกฝึกมาว่า ความจริงและหลักฐานจะเป็นตัวตัดสินว่าใครควรถูกลงโทษ ใครไม่ควรโดน แต่เมื่อความจริงและหลักฐาน ถูกผิดขัดแย้งกันอย่างรุนแรง เราควรทำอย่างไร เราควรจะทำตามอะไร กฎหมายหรือเจตนารมณ์ของกฎหมาย คดีนี้สอนฉันบางอย่าง ว่าเมื่อผู้หญิงถูกทารุณกรรม มันไม่ได้ทำร้ายแค่เธอ มันทำร้ายคนทั้งครอบครัวเธอ สุดท้ายวีเจก็ตัดสินใจ ยกเลิกคำขอเปิดคดีนี้ ทำให้สองพี่น้องร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ หลังจากทุกอย่างคลี่คลาย ทั้งคู่ก็ได้กอดกันด้วยความรัก ส่วนวีเจนั้นก็เดินหน้าทำหน้าที่อย่างน่าภาคภูมิ อย่ามองการใช้ความรุนแรงในครอบครัวเป็นเรื่องปกติ จงลุกขึ้นสู้ เพื่อตัวคุณเอง ก็จบลงไปแล้วนะคะกับการสปอยหนังอินเดียอย่าง Do Patti หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ แอดต้องกราบขอโทษทุกๆคนมากๆเลยนะคะที่หายไปนานเลย ไม่รู้ว่าจะมีใครคิดถึงกันบ้างหรือเปล่า ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แอดจะพยายามหาเวลามาลงคลิปให้ได้มากที่สุดเลย ใกล้จะช่วงปีใหม่แล้ว ทุกคนมี plan จะเข้าดาวที่ไหนกันบ้างคะ มาคอมเมนต์บอกแอดที่ด้านล่างด้วยนะ เดี๋ยวแอดจะไปตอบทุกคอมเมนต์เลย หวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ